โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ นี่ผม MR. Greninja TV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะ วิธีการสร้าง เอ้ย วิธีการปั้มขนแกะนะฮะ แบบไม่จำกัดเลยนะครับผม นะ ไม่ต้องบ่นอะไรมากนะฮะ ก็ขั้นแรกเลยนะฮะ ให้เราวางมาแบบนี้เลยนะฮะ ตามผมเลย ตึ๊ด ตึ๊ด อ้าว วางผิดแน่ วางนี้เลยนะครับผมนะ ก็เราวางแกะลงไปครับ แล้วก็ดันมัน ดันมัน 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 เท่านี้น่าจะได้แล้วนะ เก็บ หรือว่ายังไม่ได้วะ เอาใหม่เพื่อความแน่ใจ เดี๋ยวหน้าแตกไม่ได้ โอเค โอเค เอ้ย ค้าง เอ้ย แล็ก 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 เอ้ย ไม่ ไม่ กดผิด กดผิด อ่ะ เราวางไว้ ไอ้เชี่ย กูไม่อยากได้สีนี้ เอาใหม่ครับ ขออภัยด้วยครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ดันมันเข้าไป ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ แล้วก็ให้เราโยนน้ำยาล่องหนเข้าไปนะ แล้วก็ฆ่ามันทิ้ง ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับ เอ้ย ไอ้แซ่บ เฮ้ย ให้เราขุดตรงนี้ออกนะฮะ แล้วก็ขุดดินไปหนึ่งบล็อกแบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราวางแน่ เจ้าเนี่ย ไอ้ดินนรกเนี่ย เก็บ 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 แล้วก็ให้เราจุดนะ แน่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เหมือนกับว่ามันจะเผาแกะนะ ไม่จำกัดด้วยครับผม เห็นไหม จะออกมาเรื่อยๆครับ แน่ อ๋อ เป็นไง เฟี้ยว โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย